ตรวจสอบพื้นที่ทำรังวัด ซึ่งก็พบว่ามีสะพานท่าเทียบเรือกว่า 10 ท่าล้ำเข้าไปในทะเลและชายหาด จึงได้มีการสั่งรื้อถอนทันที นอกจากนี้ยังพบรีสอร์ทกำลังสร้างใหม่และต่อเติมเข้าไปในพื้นที่อุทยาน รวมทั้งปฏิบัติการครั้งนี้สามารถยึดคืนพื้นที่บุกรุกได้กว่า 33 ไร่จำนวน 15 แปลง คุณผู้ชมครับการลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่วันนี้นะครับก็จะเลือกจับกลุ่มเป็นรายแปลงนะครับ
ฮะ หยุดก่อนว่ะ
ก็จะเห็นว่าอาคารด้านหลังสองหลังอยู่ที่เห็นอยู่นี้นะครับ จะอยู่แนวเขตของพื้นที่ป่าของกรมอุทยานครับ เจ้าของรีสอร์ทไม่ยอมรับกับปฏิบัติการครั้งนี้ โดยยืนยันครอบครองพื้นที่ถูกต้องเพราะได้มีการทำสัญญาเช่าที่ดินจากกรมธนารักษ์พร้อมกับโชว์หลักฐาน
ถ้าเกิดสมมติพี่ผิด คนที่รัฐบาลที่ให้พี่เช่าเขาก็ต้องผิดนะ คือก่อนที่ประชาชนจะเช่าเนี่ย จริง ๆ แล้วคุณต้องตรวจสอบให้ดีก่อน ถึงจะให้ชาวบ้านเช่าถูกไหมคะ
ข้อถกเถียงถึงสิทธิการครอบครองที่ดินบริเวณดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเดิมทีบริเวณนี้เป็นที่ราชพัสดุที่กรมธนารักษ์ให้เอกชนและชาวบ้านเช่าที่ดินทำกินอยู่อาศัยต่อมามีการสำรวจ
ทำไม
นะ
พบสภาพป่าสมบูรณ์ทำให้บริเวณนี้ถูกประกาศเป็นเขตอุทยานแห่งชาติ
โรงเรียนเบียร์
ตามประกาศพระราชกฤษฎีกาเมื่อปี
เป็นไอ้กินยาเป็นพวกกูไม่ได้กินเขา
2524 ดังนั้นการที่กรมธนารักษ์จะให้เอกชนรายใดเช่า
ทำไม
ต้องผ่านการขออนุญาตจากกรมอุทยานก่อนทุกครั้ง
ถ้ากินเขานะไม่เป็นไง
ก็เชื่อว่ามีเจ้าที่ของรัฐเนี่ยเข้าไปดูแลตรงนั้นก็คิดว่าเชื่อว่า
ก็ย้อนมันนี่ที่ว่ากูปวดหลายเดี๋ยวกูถึงขึ้นไปนอนบนบ้าน
ไม่ได้กินเขา
มันจะเป็นที่ที่เขาสามารถที่จะไปตั้งอยู่ตรงนั้นได้
ลองใช้ชาร์จแบตนั่น
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราตรวจสอบว่าแนว
มันคัดนะ
เนี่ยอีกอันนึง
เขตที่ขยับไป แล้วก็มีชุมชนหลายคนเนี่ยมาบอก
มันดำอยู่ในกระเป๋าด้วยเลย
นั่นบอกแล้วครับ
ชื่อมาแล้วว่าเป็นใครเนี่ย
บอกแล้วครับบอกแล้วอย่า
เราตอนนี้เราต้องการที่จะ
อยู่
ยัง
พิสูจน์ให้รู้ว่าบุคคลนั้นคือใคร
ตรงบ่อนไอ้ปั๊บนั่นแหละ
บอลปักกันแหน
ทินธนัทศรีเที่ยงตรงถ่ายภาพ ธนพัฒน์กิติบดีสกุลทีมข่าวสังคมรายงาน
สมาคมอุตสาหกรรมทูน่าไทยยืนยันนะครับสินค้าปลาทูน่าของไทยปลอดการทำประมงผิดกฎหมายครับ นายสุบิน ชนิชราพงศ์นายกสมาคมอุตสาหกรรมทูน่าไทยแถลงข่าวแสดงจุดยืนร่วมกับ
ทำไม
5 สมาคมด้านการประมงจากต่างประเทศว่าจะร่วมกันต่อต้านและสกัดการทำประมงผิดกฎหมายหรือ
ใคร ฮะ แม่ใคร ฮัลโหล
IUU เพื่อให้อุตสาหกรรมทูน่าในตลาดโลกมาจากการทำประมงที่ถูกกฎหมายทั้งนี้แม้ไทยจะได้รับไฟเหลืองจากสหภาพยุโรปหรือ
จ้า ดูข่าวอยู่
EU ทำให้ถูกจับตามองจากประเทศคู่ค้าแต่ยืนยันว่าปลาทูน่าที่ไทยนำเข้ามาเพื่อแปรรูปและส่งออกมาจากการทำการประมงที่ถูกกฎหมายทั้งหมด
เปิดเทอมยังล่ะ
สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ทุกขั้นตอนเพื่อความเชื่อมั่นของประเทศผู้บริโภคโดยที่ผ่านมาทางสมาคมเน้นให้ผู้ประกอบการที่เป็นสมาชิกปฏิบัติตามคำแนะนำของ EU ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลปฏิบัติตามกฎหมายทุกขั้นตอนและเรียกร้องทุกประเทศให้ร่วมมือกันแก้ไขปัญหา
เด็กน้อยมันเปิดเทอมยัง
IUU โดยยึดหลักสากลและถือปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน ในแต่ละปีทั่วโลกสามารถจับปลาทูน่าได้ประมาณ 5 ล้านตัน ประเทศไทยนำเข้ามาผลิตและแปรรูปเพื่อส่งออกปีละ 7-8 แสนตัน หรือคิดเป็น 15-18% ของปลาทูน่าที่จับได้ทั้งหมด โดยผลิตภัณฑ์แปรรูปที่ส่งออกทำรายได้เข้าประเทศปีละกว่า 75,000 ล้านบาท
โอ้โห
อย.ลุยตรวจน้ำส้มคั้นบรรจุขวดนะคะหลังจากพบว่ามีน้ำส้มปลอมที่จังหวัดสระบุรีค่ะเตือนไปถึงผู้บริโภคว่าอย่าซื้อน้ำส้มสีสันจัดจ้านและมีรสหวานผิดปกติค่ะ
โอ้โห โตโคตรเร็วครับโตโคตรเร็ว
การซื้อน้ำส้มคั้นมารับประทานนะคะ ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.แนะนำให้ประชาชนสอบถามขั้นตอนการทำ ถ้าคั้นสดๆซื้อได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำส้มคั้นบรรจุขวดตามรถเข็นถือเป็นอาหารควบคุมฉลากที่ต้องผ่านอย.ซึ่งผู้บริโภคควรดูจากราคานะคะ ถ้าราคาถูกมากจนเกินไปก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าส้มมีราคาแพง นอกจากนี้ให้ดูที่สีสันไม่จัดจ้านจนเกินไป และเมื่อชิมต้องไม่หวานมากเบื้องต้นอย.ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปสุ่มตรวจร้านอาหารและรถเข็นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะน้ำส้มตามรถเข็นต้องส่งให้อย.ไปตรวจสถานที่ผลิต และกระบวนการให้ถูกสุขอนามัยปลอดภัย ส่วนขั้นตอนการขอเลขสารบบอย.ก็ไม่ยุ่งยาก ไม่เสียค่าใช้จ่าย และยังได้ติดฉลากอย.ที่ขวดน้ำส้มอีกด้วยค่ะ
เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยกระบวนการมาขอเนี่ยไม่ได้เสียสตางค์นะ ไม่ได้เสียสตางค์เลยนะครับ เพราะว่าก็เป็นขอที่ใช้เอกสารนะครับ เพียงแต่ว่าเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ย เขาก็จะมาดูสูตรนะครับนะฮะ ดูสูตรว่ามันถูกต้องไหมคุณใส่อะไรที่เหมือนคุณรับรองตัวเองนะครับ
สำหรับโทษของการผลิตอาหารไม่บริสุทธิ์ตามพรบอาหารจำคุกไม่เกิน 2 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ และถ้าเป็นน้ำส้มปลอมปนจะโดนอีกข้อหาคืออาหารปลอมจำคุกไม่เกิน 6 เดือนถึง 10 ปี ปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 100,000 บาทค่ะ
กรมสรรพสามิตหารือร่วมกับอย.เดินหน้าผลักดันการขึ้นภาษีน้ำหวานหวังช่วยให้คนไทยลดการบริโภคหวานลงได้ครับ เครื่องดื่มประเภทชาเขียวกาแฟนมเปรี้ยวน้ำผลไม้เป็นกลุ่มแรกที่กรมสรรพสามิตเสนอให้เก็บภาษีน้ำหวานตามปริมาณน้ำตาลที่ผสมอยู่ในเครื่องดื่มหากมีปริมาณน้ำตาลมากกว่า 6-10 กรัมต่อ 100 มิลลิลิตรให้จัดเก็บในอัตราไม่น้อยกว่า 20% และหากมากกว่า 10 กรัมต่อ 100 มิลลิลิตรให้จัดเก็บในอัตราไม่น้อยกว่า 25% จากราคาขายปลีกนายแพทย์บุญชัยสมบูรณ์สุขเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.กล่าวภายหลังหารือกับกรมสรรพสามิตโดยยอมรับว่าคนไทยติดการบริโภคหวานมากที่สุดในอาเซียนทำให้เครื่องดื่มหลายยี่ห้อมีความหวานอยู่ถึง 12-14% ซึ่งสูงเกินกว่าที่ร่างกายต้องการน้ำตาลต่อวันไม่เกิน 6 ช้อนชา ดังนั้นมาตรการเก็บภาษีน้ำหวานจึงน่าจะช่วยลดการบริโภคหวานของคนไทยและลดความเสี่ยงไม่ให้คนไทยเกิดโรคอ้วนความดันและเบาหวานได้
ถ้าเผื่อผู้ประกอบการเขา ภาระภาษีอันนี้ถ้าเขา ผ่องมาให้ผู้บริโภคเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าราคามันอาจจะขึ้นพอราคาขึ้น การเข้าถึงมันก็น้อยลงอยู่แล้วนี่มันเป็นหลักทั่วไปอยู่แล้วนะครับแต่ก็ต้องดูว่ามันจะเกิดอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่า เท่าที่มี ผมเข้าใจว่าคงมีการศึกษาอยู่ในหลายประเทศที่เขาทำอยู่แล้วก็มันก็มีผล ทำให้ลดการบริโภคลงไปได้ระดับหนึ่ง
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ผู้ที่ใช้เส้นทางถนนลาดพร้าวพหลโยธิน
กินข้าวยังไปตักข้าวกิน
วิภาวดีรังสิต รวมไปถึงเส้นทางอื่นๆ ใกล้เคียงอีกหลายสายค่ะ ต้องพบกับการจราจรที่ติดขัดเข้าขั้นวิกฤตนะคะ จากการปิดช่องทางจราจรเพื่อก่อสร้างรถไฟฟ้า ติดตามจากรายงานค่ะ
จุดที่ทำให้เกิดปัญหาคือบนถนนพหลโยธินหน้าธนาคารทหารไทยสำนักงานใหญ่ ผู้รับเหมาได้นำแท่งบารีเออร์ปิดช่องจราจรในช่องคู่ขนานและช่องทางด่วนรวม 4 ช่อง เพื่อสำรวจสาธารณูปโภคใต้ดิน ในจุดที่จะมีการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว ช่วงหมอชิตสะพานใหม่คูคตทำให้เหลือช่องทางรถผ่านได้เพียง 4 ช่องทาง ซึ่งตามแผนงานจะมีการปิดอีก 2 จุดใกล้เคียงกัน ไปจนถึงวันที่ 19 มิถุนายน ผลจากการปิดช่องจราจรในจุดดังกล่าว ก็ทำให้การจราจรบนถนนพหลโยธินลาดพร้าววิภาวดีรังสิต
หลอนนี่ แย่ไปถึงแม่
และอีกหลายเส้นทางใกล้เคียงเมื่อช่วงเช้านี้อยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าแทบจะเป็นอัมพาต
แล้วก็นอนนั่นแหละไม่ต้องมานอนเบียดกันอยู่ดอก พักนอนเองได้แล้ว
จากเฟซบุ๊กขสมก91 มีผู้แจ้งว่าเดินทางจากบางกะปิมาถึงจุดตัดรัชดาลาดพร้าวใช้เวลาไปกว่า 4 ชั่วโมงครึ่ง บางรายแจ้งว่าช่วงจากซอยลาดพร้าว 114 มาถึงลาดพร้าว 112 ที่ห่างกันเพียง 1 ซอย ใช้เวลาไปถึง 1 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ด้วยการให้ผู้รับเหมาบีบแนวกั้นให้แคบลงเพื่อเพิ่มช่องจราจร
วันนี้มันมามีแค่สองเลนมันก็ต้องติดเป็นธรรมดาโน่นยาวไปถึงโน่นปากทางลาดพร้าวโน่น แล้วก็มาถึงนี่ก็มีคนเดินมาพวกน้องๆหนูๆเดินมาบอกโอ๊ยวันนี้ป้าหนูเกือบตายเลยเดินตั้งแต่นู่นทางแยกลาดพร้าวตรงไหนก็ไม่รู้ แยกไหนก็ไม่รู้ป้าก็ไม่รู้อ่ะ
การประสานงานอย่างเดียวเลยฮะเขาไม่ประสานเรา นะซึ่งในที่ประชุมเนี่ยผมเป็นนั่งเป็นประธานผมก็ประชุมคุยอยู่ตลอดนะว่ามีอะไรให้ประสานกัน นะและทางบริษัทนะก็ไม่ประสานก็คือให้เขายกออกก่อนนะแล้วเดี๋ยวก็คงต้องมาคุยกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะทำยังไงถึงจะต้องประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ
อย่างไรก็ตามจะต้องมีการปิดการจราจรในจุดดังกล่าว เพื่อเดินหน้าก่อสร้างตามแผน ซึ่งผู้ใช้รถใช้ถนนคงต้องหาทางเลี่ยงไว้ก่อน ไพศาล รัตนบันเทิงทีมข่าว รายงาน
ภายในปีนี้สถานีขนส่งหมอชิตจะเริ่มย้ายไปให้บริการในพื้นที่ย่านรังสิตนะครับพร้อมกับจะมีการปรับปรุงพื้นที่ให้บริการใหม่ลดความแออัดของพื้นที่ติดตามจากรายงานของคุณการกมลวงศ์วิไลครับ
สถานีขนส่งหมอชิต 2 ในปัจจุบันย้ายมาจากสถานีขนส่งหมอชิตเก่าเมื่อปี 2546 แต่ในปีนี้บขส.ต้องคืนพื้นที่ให้กับการรถไฟเพื่อพัฒนาเป็นศูนย์คมนาคมขนส่งทางราง เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีแดง สายสีน้ำเงิน และสายสีม่วง ซึ่งที่ผ่านมาได้ประกาศให้เอกชนเข้ามาเสนอพื้นที่เช่า
ย้ายสถานีขนส่งไปหมอชิตรังสิตเอาใหญ่อีกแหละเฮ้
แต่พบว่ายังมีอุปสรรคด้านการก่อสร้างเนื่องจากมีสิ่งกีดขวาง เช่นเสาไฟฟ้าแรงสูงและคูคลองในพื้นที่ บขส.จึงตัดสินใจเสนอใช้พื้นที่สถานีขนส่งรังสิตเป็นสถานีขนส่งแห่งใหม่ ที่นี่คือสถานีขนส่งผู้โดยสารรังสิตค่ะ พื้นที่กว่า 45 ไร่ตรงนี้นะคะ จะถูกปรับปรุงให้เป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารระยะไกล เส้นทางสายภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือแห่งใหม่แทนสถานีขนส่งหมอชิตค่ะ
มาจริงดิ
โดยคาดว่าจะสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึงวันละกว่า 30,000 คนเลยทีเดียวค่ะ บขส.ได้เตรียมการก่อสร้างเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวก สร้างจุดจำหน่ายตั๋วให้เหมือนกับเคาน์เตอร์เช็คอินในสนามบิน สามารถจองตั๋วและเช็คอินได้ด้วยตัวเองผ่านแอปพลิเคชัน และรองรับการเดินทางของผู้พิการ ส่วนสถานีขนส่งหมอชิตในปัจจุบันจัดสรรให้เป็นสถานีขนส่งในเส้นทางระยะสั้นไม่เกิน 300 กิโลเมตร และใช้พื้นที่ลานจอดรถใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า BTS หมอชิต เป็นพื้นที่จอดรถตู้โดยสารทั้งหมดของบขส.รวมถึงรถตู้โดยสารที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ซึ่งทั้งหมดนี้จะต้องเร่งดำเนินการให้เสร็จภายในปี 2562 การแบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 โซนจะช่วยลดปัญหาการจราจรในเมือง ซึ่งบขส.เตรียมเชื่อมต่อระหว่างสถานีขนส่งให้กับผู้โดยสารแล้ว
เราก็เองจะมีรถของรถ shuttle bus เองหรือไม่ใช่ shuttle bus ก็เป็นรถที่มีเส้นทางที่ไปมีการแวะจอดรับส่งที่รังสิตสถานีตรงนั้นด้วย
อยากเดินนี่ มันแยกของรถ
แสดงว่าใน2จุดนี้มีความต่อเนื่องของระบบการขนส่งอยู่แล้วขณะเดียวกันทางขสมกตรงจุดของเขา
บัสก็รถตุ๊ก มันไปบ้านพี่เองอ่ะเพราะกูไปลงรถบัสกับหมอชิดปึ๊บ
แบบทุกวันนี้มี 25 23 เส้นทางที่ขสมกร่วมบสตรงจุดนั้นก็จะมีรถของขสมกเข้าให้บริการ
ต้องขึ้นรถตู้ต่อไปบ้านพี่เอง แต่อันนี่มันทำใหม่มันไม่ให้แยกกัน
ถ้านั่งรถแท็กซี่ก็ขึ้นทางด่วน ถ้าเราไปธุระนี่ก็ขึ้นทางด่วนไปเลยนะ ก็ไม่ลำบาก ก็ดีเหมือนกัน อยู่ที่นี่แออัดมากเลย ก็ไม่ลำบากค่ะ
แล้วค่าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเสียเพิ่ม
แต่ว่า มันก็ต้องเสียเพิ่มขึ้น เพราะว่ามันไกลออกไปอีก
การย้ายสถานีขนส่งครั้งนี้ยังเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นของการพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งของไทย ให้เชื่อมต่อการเดินทางด้วยระบบรางในอนาคตมากขึ้น
อยากแดง
วิชาลูกเสือเนตรนารีจะฝึกให้เด็กรู้จักวิธีเอาตัวรอดและช่วยเหลือเพื่อนนะคะจากเหตุไฟไหม้รวมไปถึงภัยพิบัติต่างๆได้ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะ
ฮะ คุณนี่มึงใส่ชุดอะไรปัน
อยู่โรงเรียน
เมื่อตะกรุดเบ็ด
แต่ชุด